สวัสดีครับผมพบกับน้าต้อมขาย Ford อีกแล้วนะครับที่นี่ Ford RMA สาขากัลปพฤกษ์นะครับผมวันนี้นะครับต้อมจะพามาทำความรู้จักตัวนี้ครับจรวดทางเรียบใน MSRT นะครับผมตัวนี้นะครับผมซึ่ง MSRT นี่นะครับผมเป็นตัวราคา 1,749,000 บาทนะครับผมมาจากอะไรนะครับผม MSRT นี่ครับเป็นรุ่นพิเศษเลยนะครับผมที่เป็นกระบะทางเรียบที่ทางFord RMA นะครับผมกับสำนักแต่งรถ MSRT ตัวนี้เลยนะครับผมร่วมมือกันนะครับผมประกอบตัวนี้ขึ้นมานะครับผม เริ่มต้นเลยนะครับผมที่เปลี่ยนแปลงขึ้นมาที่ดัดแปลงขึ้นมาใหม่หรือก็จะเป็นเรื่องของกระจังหน้านะครับผมจะมีการดัดแปลงเปลี่ยนออกแบบมาใหม่เลยครับผมให้มีความดูสปอร์ตแล้วก็ดุ แล้วก็เนี่ยครับมีการจัดกันชนด้านหน้าจะมีเนี่ยจะออกแบบมาเพื่อ ลดความเร็วที่ใช้ความเร็วสูงแน่นอนนะครับผมก็จะมีการจัดเรียงลำดับของอากาศให้มันมีสมรรถนะในการวิ่งด้วยความเร็วได้สูงนะครับผมกับตัวนี้กระจังหน้าแต่ก็ยังมีคงความปลอดภัยให้เราด้วยนะครับผมก็จะเป็นในเรื่องของกล้องหน้ารถนะครับผมแล้วก็ยังจะมีเซ็นเซอร์ให้เราทั้งหมด4จุดด้วยนะครับผม มาพร้อมกับเนี่ยครับ อย่างที่บอกครับว่าไฟ Matrix LED ก็ยังคงมีอยู่ในตัวนี้นะครับผมก็จะเพิ่มความปลอดภัยในเรื่องของการใช้ความเร็วในยามค่ำคืนด้วยนะครับผมส่วนด้านข้างนะครับ ด้านข้างเนี่ยครับตัวนี้นะครับผมจะเป็นยางที่21นี่นะครับผม275 45 R 21นะครับผมเป็นลายของ MSRT ที่ออกแบบกันเลยนะครับผมสำนักแต่งของ MSRT นะครับผม คันนี้นะครับซุ้มด้านข้างเนี่ยครับจะเพิ่มขยายความกว้างเพิ่มขึ้นมาเป็น80เซนติเมตรนะครับจากเดิมนะครับผมตัวนี้ ในเรื่องของโป่งด้านข้างตรงนี้ก็จะมีการจัดเรียงอากาศตรงด้านข้างตรงนี้ให้เราด้วยนะครับผม ก็จะเพิ่มความสปอร์ตสำหรับความเร็วตรงนี้นะครับ ส่วนด้านข้างก็จะมีเนี่ยครับเป็นประตูไฟฟ้าที่ทาง MSRT แล้วก็ทาง Ford RMA นะครับ เป็นการออกแบบร่วมกันนะครับผมแล้วก็ผลิตเจ้าตัวนี้ออกมา ส่วนด้านท้ายนะครับผมก็จะพาดู ด้านข้างจะเป็นประมาณนี้เลย ด้านท้ายนะครับผมอย่างที่ต้องบอกว่าตัวนี้ นะฮะ ducktail นะครับผมตัวนี้เป็นในเรื่องของ เนี่ยฮะเป็นการปรับอากาศ ในการที่เราใช้ความเร็วนะครับผมทำงานร่วมกันเห็นไหมครับกับสปอยเลอร์ตรงนี้ นะครับผมก็คือเขาจะทำการปรับอากาศไม่ให้อากาศนะครับหมุนม้วนมาที่กระบะในการที่เราใช้ความเร็วสูงๆมันจะทำให้รถเราเสียตรงนะครับผม แล้วก็ diffuser นะครับผม กันชนท้ายของเรานะครับของตัว MSRT นี้มี diffuser ตัวนี้ก็คือจะเป็นการออกแบบในการรีดอากาศให้ไม่ให้มีการดูดอากาศให้ติด ท้ายกระบะเรานะครับผมทำให้การใช้ความเร็วของเจ้า MSRT เนี่ย smooth มากยิ่งขึ้นในความเร็วนะครับผมตัวนี้นะครับผมมีการปรับ ตัดโหลดนะครับที่ 40 องศานะครับผมการตัดโหลดโช้คหน้าให้เรานะครับผมสำหรับภายในนะครับเดี๋ยวต้อมจะพาเข้าดูความหรูหราของเขา ภายในนะครับก็จะมี mark นี่ครับ mark center บนพวงมาลัยเป็นแถบสีขาวตรงนี้ให้เลยนะครับผมเวลาเราหมุนเราจะได้รู้ว่าจุด พวงมาลัยล้อเราตรงหรือไม่ตรงนะครับผมเบาะนะครับเป็นลายเฉพาะของเขาเลย MSRT นะครับผม ก็จะมีโลโก้เบาะให้เราด้วยนะครับ ตัวนี้นะครับผม เป็นขับได้ทั้งขับ2แล้วก็ขับ4นะครับตัวนี้ สามารถปรับได้นะครับหน้าจอ 12 นิ้วนะครับผมเกียร์ไฟฟ้า 10 สปีดเหมือนเดิมนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 นะครับ พลังงานดีเซล นะครับผมปุ่ม push start ให้แล้วเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งหมดทั้งคู่หน้าเลยนะครับผม ราคาตัวนี้นะครับ MSRT นะครับผมสีของตัว MSRT นะครับตัวนี้สีที่จะขาก็จะเป็นสีเทาลัมโบแบบนี้แล้วก็จะเป็นสีดำนะครับมีแค่2สีนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจที่จะส่งรถ สั่งรถในตัวของ MSRT ตัวนี้นะครับผม คันนี้นะครับผมราคาอยู่ที่ 1,749,000 บาทนะครับผมสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจหรือว่าอยากจะมีถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับ MSRT ว่ามันคืออะไรหรือว่าอยากรู้ ข้อเสนอโปรโมชั่นต่างๆสามารถทักถามตามได้นะครับที่น้าต้อมขายฟอร์ดนะครับผมหรือโทร 092-295-5508 ครับผมวันนี้ต้อมกับ MSRT ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่รีวิวครั้งหน้าครับผมสวัสดีครับ